สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาถทุกท่านนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ป้านาถจะมารีวิวเหรียญ เหรียญแปลกแบบ เจตนาธรรมกับเหรียญแปลกโดย ธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นเหรียญนี้นะคะ แปลกมาที่เนื้อเกินนะคะ คือเขาเขามาอย่างนี้เลยนะคะเขาไม่ได้มีการกระทำนะคะ มีมีเยอะค่ะ อันนี้เจอจากในระบบนะคะที่ ตังทอนนะคะ ตังที่ป้านาเอามาคัดคัดแยกพศนะคะ แล้วก็เจอก็แปลกๆก็เก็บเอาไว้นะคะ เพราะว่า คือไม่ไม่ไม่มีการทำขึ้นมาแน่นอน ถ้าทำขึ้นมาเขาก็คงขายใช่ไหมคะ ก็คงไม่ได้ปล่อยมาปนมาในระบบแบบนี้นะคะ อันนี้ ส่วนนี้เป็นบางส่วนที่ยังคงเหลืออยู่ที่ป้านาถนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะป้านาถ แจกเพื่อนฝูงไปหมดแล้วนะคะป้านาถคือได้เยอะแหละค่ะ มีเยอะมากนะคะ แบบนี้เพราะป้านาถอยู่กับเหรียญมานานหลายเป็นสิบปีอะเนาะป้านาถก็จะเจอเหรียญแปลกๆแบบนี้เยอะแล้ว ส่วนมาก คือป้านาถจะคิดว่าเป็นเหรียญแบบผิดปกติธรรมดาจะไม่ได้เป็นเหรียญหายาก ไม่ได้เป็นเหรียญมีราคาแพงอะไรนะคะ จะตีเป็นชำรุดด้วยซ้ำไปค่ะ ป้านาถก็จึงแจกเพื่อนฝูงไปหมดนะคะ แจกเพื่อนๆไปหมดค่ะ ส่วนส่วนนี้ส่วนที่เห็นนี่คือเหลือนะคะเลยเออนึกขึ้นได้ว่าพอดีว่าช่วงนี้ป้านาถทำคลิปลง YouTube ป้านาถเลยเอา มาแบ่งปันกันชมนะคะ มามาแยก มาแยกให้ ท่านผู้ชมได้ชมว่าเหรียญแปลก โดยธรรมชาติกับเหรียญแปลกที่ทำขึ้น ผิดกันอย่างไรนะคะ เพราะว่าช่วงหลังนี้มีข่าวว่าทำเหรียญแปลกกันเยอะนะคะเนี่ยค่ะอันนี้แปลกโดยธรรมชาตินะคะ เป็นเนื้อเกินแล้ว แปลกโดยอ่ะดูแปลกธรรมชาติต่อก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยดูแปลกที่ทำขึ้น อย่างเหรียญนี้นะคะ เหรียญครุฑนะคะอ่ะก็ถือว่าเป็นเหรียญแปลกเนาะเนี่ยค่ะ ดูด้านนี้นะคะ แล้วพอกลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะเขาจะอยู่ประมาณนี้นะคะอ่ะอันนี้ก็แปลกโดยธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ไม่ได้ปรุงแต่งไม่ได้สร้างขึ้น ไม่ได้ทำขึ้นนะคะ เพราะว่า เอ่อ เขาเอียงเอียงไม่เยอะนะคะ จึงไม่ได้น่ากลัวอะไรไม่ได้เจตนาทำนะคะ เหรียญนี้อีกนะคะเหรียญเหรียญนี้เขาจะเยอะนะคะเหรียญนี้จะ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 เอียงเยอะค่ะ เนี่ยค่ะ จะมีจำนวนมากอะค่ะ เหรียญพวกนี้นะคะ กลุ่มนี้นะคะ เอียงเหรียญเหรียญสองพันห้าร้อยเหรียญอะไรเนี่ยค่ะ จำนวนจำนวนเอียงเขาจะเยอะค่ะ ส่วนมากเลยจะตรงเลยก็มีนะคะ แล้วก็อันนี้เนื้อเกิน เนื้อเกินอันนี้เอ่อธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ไม่ได้แต้มไม่ได้อะไรนะคะเขาเข้ามาอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่า เจอจากระบบค่ะ เจอจากระบบจริงๆค่ะ ที่ระบบที่ คนเขาเอาเหรียญมาคืนน่ะนะคะแล้วเจอจากระบบถ้าทำขึ้นเขาต้องขายต้องมีการซื้อขายกันใช่ไหมคะแล้วอันนี้ป้านาก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะคะป้านาก็เก็บไว้ดูเฉยๆป้านาเอามาแบ่งปันกันชมนะคะเจตนาคือแบ่งให้ชมเฉยๆนะคะไม่ได้ขายนะคะเดี๋ยวจะหาว่าป้านาเอามาสร้างกระแสเพื่อที่จะทำราคาให้คนสนใจไม่ใช่นะคะแบ่งให้ชมเฉยๆว่าแบบนี้ก็มีด้วยอ่ะจะบอกส่วนมากนะคะเหรียญเกินด้านหน้าจะเป็นพศ สามเจ็ดค่ะ ที่เกินเป็นเรือจะเป็นพศสี่เก้าเนาะที่เกินด้านหลังที่เราเรียกเรือนะคะอันนั้นทั่วไปอันนั้นป้านาไม่นิยมค่ะอันนี้ป้านาชอบตรงที่ เกินแบบมโหฬารมหาศาลและอ่ะอันนี้เกินจาก จากโดยธรรมชาติแล้วนะคะมามาดู อ่า อะไรนะแปลกแบบ แบบสร้างขึ้นมาทำให้แปลกนะคะ เอาง่ายๆเลยใกล้มือนี่เลยอันนี้เขาเขาไปทำอะไรยังไงป้านาไม่รู้แต่ลักษณะคือมา เจอแบบนี้มีคนให้มานะคะไม่ได้ซื้อนะคะ ค่ะน้องเขาให้มาค่ะเขาแปลกแบบนี้นะคะแล้วก็เหรียญนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ป้านาไม่ไม่รู้จริงๆว่าเขา เขาไปทำอะไรทำเพื่ออะไรไปโดนอะไรมานะคะเนี่ยค่ะ อันนี้บาทเรือหงเห็นไหมคะอันนี้บาทเรือหงเหมือนกันบาทครุฑบาทเรือหง ให้ดูไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ป้านาก็คิดว่าเขาเจตนาทำค่ะ เจตนาทำ เหมือนจะเจียหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะเนี่ยค่ะอันนี้เจตนาทำแน่นอนอันนี้จะเป็นไส้เหรียญสิบที่หลุดค่ะอันนี้อันนี้ไม่มีเจตนาทำแต่แต่ เกิดขึ้นภายหลังค่ะคือเขามีไส้นอกใช่ไหมคะวงนอกอันนี้เขาหลุดกระเด็นออกไปเหลือแต่ไส้ในเนี่ยวงนอกเขาก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมคะอันนี้ก็จะเป็นไส้ใน ไส้ในรุ่นรุ่นพระเศียรเล็กนะคะไส้ในเหรียญสิบ เนี่ยค่ะจะประมาณนี้ ค่ะ อันนี้นะคะอย่างนี้เหมือนกันเนี่ยป้านาเข้าใจว่าเขาเขา เจีย เห็นมีขอบเฟืองเหลือนิดๆแล้วก็ เนี่ยค่ะ เอาให้ชัดอันนี้ค่ะอันนี้ป้านาเข้าใจว่าเขาเจียเข้าใจว่านะคะจริงๆจะเจียไม่เจียไม่รู้แต่ความเข้าใจของป้านาว่าป้านาว่าเจีย แต่ทุกเหรียญเนี่ยป้านาได้มาจากในระบบทั้งหมดเลยนะคะไม่ได้มีการซื้อนะคะทุกเหรียญของป้านาที่อยู่ในมือป้านานี่ป้านาไม่ไม่ได้ซื้อเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะก็แลกหน้าเหรียญมาแหละไม่ได้ซื้อไม่ได้ต้องแลกหน้าเหรียญมาอย่างนี้ก็แลกมาบาทนึงค่ะ แลกมาหนึ่งบาท เนี่ยค่ะ อันนี้เขา เขาปั๊มไม่ไม่ไม่ติดหรือหรือมาสึกตอนหลังป้านาก็ไม่รู้นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เขามองไม่ค่อยเห็น ส่วนเหรียญนี้ เนี่ยเขาเป็นแบบนี้ ตัวหนังสือมองไม่เห็น อันนี้จะสึกข้างหลังสึกภายภายหลังหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่อันนี้ยับยุยี่ ป้านาถว่าเขาแปลกดีอะค่ะเขายับแปลกดีจังเลยยับเหมือนเหมือนกระดาษอะเหมือนเราเรายุ้มกระดาษอะเหมือนเราเอามือขยำกระดาษอะนะคะซึ่ง เหรียญน่ะเขาเป็นอะไรที่ แข็งมากนะคะแข็งมากแล้วเนี่ยดูสิเขายับ เขายับยับได้ขนาดนี้โดนอะไรมาเนี่ยไม่เข้าใจ นะไม่เข้าใจว่าโดนอะไรทำไมได้ยับได้ขนาดนี้เหมือนเหมือนเราขยำกระดาษอะค่ะยับแบบนั้นเลยนะคะเนี่ยค่ะ ปีสองพันห้าร้อยอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ไม่รู้จริงๆว่าแปลกเพราะอะไรนะคะแต่ก็แปลกแหละ นะคะแต่อันนี้นะคะแปลกโดยโดยการกระทำของมนุษย์ ทีหลังแน่ๆขอเฟืองยังอยู่นะคะส่วนเหรียญนี้ อันนี้เขาปั๊ม ไม่แน่ใจว่าปั๊มไม่ติดหรืออะไรยังไงนะคะแต่รู้ว่าอันนี้ค่ะจางนะคะส่วนเหรียญนี้อ่ะเช่นกันค่ะเหรียญนี้ก็ ปั๊มไม่ติด จางด้านหน้าชัดด้านหลังไม่ชัดนะคะอันนี้ก็เหมือนกัน อ่ะอันนี้คงโดนโดนเหมือนเหมือนลักษณะเดียวกันเนี้ยค่ะ คือเสียรูปไปเลยอันนี้นะคะข้างหน้าก็จะชัดนะคะข้างหลัง จาง ค่ะมองไม่เห็น ส่วนเหรียญนี้ ด้านหลังชัด ค่ะ ส่วนด้านหน้าไม่มีอะไรเลยอันนี้ป้านัท ป้านัทไม่รู้นะแต่ป้านัทเข้าใจว่าเขาเจียเออป้านัทลืมช่างต้องช่างดูเนาะ มีอยู่สองเหรียญเหรียญนี้อีกเหรียญหนึ่งอ่าด้านหลังชัดเจน ค่ะด้านหน้าไม่มีอะไรเลย อันนี้ อันนี้น่าจะโดน โดนเครื่องแบบหนักๆเลยแหละกระแทกเฟืองแต่เฟืองอยู่ค่ะ เออเอามาถึงเหรียญยับอีกเหรียญหนึ่งแล้วก็เหรียญนี้คือ โดนเครื่องค่ะโดนเครื่องเหรียญห้าบาทนะคะที่ ที่ที่ที่ตกเครื่องค่ะหลายท่านจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเหรียญแปลก นะคะเหรียญนี้ไม่แปลกนะคะเป็นเหรียญชำรุดนะคะ เป็นเหรียญชำรุดค่ะ ชำรุดอันนี้ชำรุดเยอะมากเลยเหลือนิดเดียวเองนะคะเนี่ยค่ะเหรียญนี้คือเหรียญชำรุดนะคะไม่ใช่เหรียญแปลกหายากนะคะไม่ใช่เหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะคะเป็นเหรียญชำรุดค่ะ เน้นย้ำว่าชำรุดนะคะของป้านาถมีเยอะมากค่ะ ป้านาถป้านาถแบ่งเพื่อนฝูงไปจะหมดอยู่แล้วอันนี้เหลือเก็บไว้เป็นบางส่วน ค่ะอันนี้ ได้มาใหม่ด้วยแล้วก็ แล้วก็เก็บไว้ด้วยค่ะ เก็บไว้จนลืมก็มีบางทีคนก็ถามว่าป้านาเคยเห็นมีเหรียญนั้นบอกใช่แต่ไม่รู้ว่าเก็บไว้ไหนเยอะมากค่ะเหรียญเพราะป้านาอยู่กับเหรียญมานานนานมากนะคะ เหรียญอะไรที่แปลกๆป้านาจึงมีมีเยอะค่ะแล้วแต่ส่วนมากป้านาจะ แบ่งเพื่อนฝูงไปหมดค่ะ อันนี้ก็โดนเจียค่ะเห็นไหมคะรอยรอยตัวตัวหนังสือขอบขอบเขาจะยังอยู่เห็นเห็นได้นะคะตัวหนังสืออันนี้โดนเจียแน่นอนเพราะรอยเจียยังอยู่ค่ะ อ่าส่วนอันนี้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าโดนเจียไหมคิดว่าน่าจะโดนเจียแหละ ด้านหลังชัดเจนแต่ด้านหน้าไม่มีอะไรเลย ค่ะ โอเคนะคะแบ่งแบ่งปันกันรับชมนะคะเหรียญแปลกนะคะท่านจะได้เข้าใจนะคะว่าอันนี้นะคะไม่ใช่เหรียญแปลกไม่ใช่เหรียญแปลกเหรียญหายากนะคะเป็นเหรียญชำรุดอะไรเงี้ยนะคะป้านาป้านาก็มาแบ่งปันกันให้ชมเนาะค่ะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะสำหรับท่านผู้ชมที่นักสะสมมือใหม่ที่เพิ่งเข้าวงการมาแล้วไม่เห็นเหรียญแปลกๆอะไรเงี้ยนะคะนะคะจะได้รู้ว่าแปลกจากการกระทำหรือแปลกโดยธรรมชาตินะคะค่ะ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ